คลิปนี้จะเป็นการรวบรวมบรรยากาศนะคะของจูฮูบีชที่เวลาแม่หญิงไปถ่ายเนี่ย เราไปกินร้านไหนนะคะ ก็เจาะถ่ายแต่ร้านนั้นนะคะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบเนี่ย ไม่ได้โฟกัสมาก คลิปนี้จะรวมไว้เลยค่ะ ก็ดูความหนาแน่นของคนนะคะ ทั้งที่นั่งกินอยู่บนเสื่อ แล้วก็เดินเล่นอยู่ริมหาด และรวมถึงคนที่เล่นน้ำด้วย อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคลิปเก็บตกทั้งหลายแหล่นะคะ ก็เอามารวมไว้ในนี้เลยสำหรับจูฮูบีชในส่วนของหน้าโรงแรมรามาดา มันยังมีส่วนอื่นอีกนะคะ จบจากคลิปนี้ จะพาไปค่ะ อุ๊ย เพิ่งจะเห็นว่าเขามีใบตองรองมาให้ในอาหาร ถ้าเรามาทางใต้จะเจอซีนนี้นะคะ แต่ทางเหนือเนี่ยจะไม่เห็นเลยใบตอง เขาไม่ใช้ น้องแซมดีดานะคะ จะได้เล่นน้ำ ชอบมาก น้องแซมนี่ ทวงแม่ทุกวัน แม่พาไปหัดว่ายน้ำหน่อย คือแถวบ้านอะนะคะ เขาไม่มีสระว่ายน้ำ มันก็เลยไม่มีที่ให้ไป มีแต่ว่าไกลมาก อยู่โรงแรมแห่งหนึ่ง ไปทางในเมืองหน่อยอะค่ะ ไปหลายกิโลหน่อย ประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะคะ มันก็ไกลไปหน่อย ไม่สะดวกที่เราจะไปมาทุกวัน
जाओ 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 जाओ,
สงสัยต้องพากันย้ายไปอยู่เมืองอื่น ที่เขามีสระว่ายน้ำให้เด็กได้เรียนว่ายน้ำได้
ज्यादा अंदर मत जाना, मैं नहीं आ सकती हूँ।
คนถ่ายคือน้องซิมรันนะคะ
जाओ, थोड़ा सा हम आ सकते हैं अंदर, थोड़ा सा आ सकते हैं, शॉर्ट है।
เด็กๆเขาก็ชอบเล่นน่ะแหละ น้ำทะเล เรามันผู้ใหญ่มันก็ไม่อยากเล่นแล้ว มันคลื่นมันแรง พอเล่นเสร็จตัวก็เหนียว เดินไปบนชายหาดหอยบาดเท้าอีก โอ้ สารพัดเรื่อง
अरे घुस जाओ ना अंदर।
อายุมากขึ้นแล้วทนเจ็บตัวไม่ค่อยได้
घुसने का मतलब तुम बैठ जाओ।
ชายหาดแห่งนี้นะคะ เหมือนเป็นลักษณะ
अरे आराम से, हमको।
เป็นสวนสาธารณะ ชายหาดสาธารณะสำหรับคนเมืองนี้ เขาจะไม่มีกิจกรรมทางน้ำอย่างอื่นเลยนะคะ ไม่มี บานาน่าโบ๊ท ไม่มีขี่เจ็ตสกี ไม่มีพาราชูท คือแบบใครอยากเล่นน้ำเล่น ใครอยาก ใครอยากชิลริมหาด ก็ตามสบายตามอัธยาศัยนะคะ ใครจะมาเพื่อกินก็ตามสบายเลย จะไม่มีกิจกรรมทางน้ำนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็ได้ยินเขาพูดกันเรื่อง
ठीक से ठीक है, आराम से।
เด็กโดนแมงกะพรุนไฟด้วย ได้ยินพูดกันอยู่ว่า jellyfish แต่ก็ยังเห็นคนมาเที่ยวกันเยอะอยู่ดีนะคะ แมงกะพรุนไฟก็เถอะ มันก็ไม่ใช่เป็นเคสที่ว่าเกิดขึ้นได้ง่ายๆ
वो देखो वो लोग कितने दूर चले गए।
คือ บังเอิญไปเจอจริงๆ
अरे वो शेर है, कोई बात नहीं। नहीं नहीं नहीं।
น้องแซมนี่ชอบทะเลมากย้ายบ้านมาอยู่แถวชายทะเลเลยดีไหม เล่นไปทุกวันเลย
ए भग
ถ้ามาแถวชายทะเลนะคะ น้องจะบอกว่า ไปเล่น สมุเดิล สมุเดิลแปลว่ามหาสมุทรนั่นแหละค่ะ แปลว่าสมุทรอะ แปลว่า sea แปลว่าทะเล อุ้ย แปลหลายรอบ
सैम तुम बैठो ना, हाँ बैठ के पूरा लेट जाओ और डुबकी लगाओ, नाक बंद करके।
น้องจะบอก ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำทุกวันทวง พ่อบ้านบอกว่า เบื่อจริงๆเลยมาทะเลแล้วต้องพาลูกไปเล่นน้ำ เด็กเขาชอบอะเนาะ เราคนแก่เราก็ไม่ชอบ นั่งเฝ้าลูก เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่จนถึงตอนเย็นเลยนะคะ ตอนมืดเลยไม่ใช่แค่เย็นเย็นตอนนี้ก็เย็นแล้วแหละ เราจะอยู่เฝ้าพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะ จนถึงตอนมืดเลย นี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังตก เพราะเพราะว่าพ่อบ้านบอกว่า ยิ่งมืดคนยิ่งเยอะ เด็กๆเขาก็ร่าเริงกันนะคะ เพราะว่าเขาได้เที่ยวเนาะ เป็นความทรงจำในวัยเด็กที่ดีกับการเที่ยวกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็ต้องมีเวลาพาลูกไปเที่ยวด้วยนะคะ ที่สุดแห่งความสุขแล้วนะคะ ได้นั่งดูพระอาทิตย์ตกทะเล กับครอบครัวที่เรารัก นั่งเฝ้าพระอาทิตย์ตกนะคะ เล่นเล่น ถ้าไม่ใช่ช่วงพระอาทิตย์ตกนี้ก็เล่นไม่ได้นะคะแบบนี้ คว้าไม่ได้ ถามว่าชอบมาชายหาดแล้วทำไมไม่พักแถวหน้าชายหาดนี้นะคะ ก็มีอยู่หลายโรงแรมเหมือนกัน เรื่องของเรื่องคือมันแพงค่ะ โรงแรมที่อยู่หน้าหาดแถวนี้นะคะ คืนนึงก็ไม่ต่ำกว่า หมื่นสองหมื่นรูปีทั้งนั้นเลย หมายถึงโรงแรมดีๆนะคะ เราก็จะไปพักไกลไปหน่อย ประมาณกิโลสองกิโล แล้วก็เสียค่าตุกๆมาดีกว่า เห็นผู้ชายที่ทาสีทองทั้งตัวไหมคะ เขาเรียกกันว่า Golden Man เป็นการสร้างสร้างสีสัน อุ๊ย ลิ้นพันกัน เป็นการสร้างสีสันให้กับคนที่มาเที่ยวชายหาดนะคะ มีการถ่ายรูป มีกล่องรับบริจาค จะมาตอนมืดเท่านั้น ยืนนิ่งเหมือนเป็นหุ่น แต่ความจริงไม่ใช่หุ่นนะคะ คนนี่แหละ ถ่ายรูปกับเขาแล้วให้ตังค์เขาด้วยนะ เด็กๆเห็น Golden Man มาก็วิ่งมาดูกันใหญ่ ตรงนี้สว่างเหมือนกับยังไม่มืด แต่ความจริงมืดแล้วนะคะ เขามีสปอตไลท์ มีไฟ ส่องชายหาดอยู่ทำให้ไม่มืด มืดมากๆก็ไม่ดีเนาะ คิวไม่ว่างเลยค่ะ คนถ่ายรูปตลอด ยืนนิ่งดีเนาะเยอะ คนเยอะจริงๆด้วย ยิ่งมืดคนนี่เต็มหาดไปหมดเลย เด็กๆนี่ไม่อยากกลับเลยนะคะ บอกแม่อย่าเพิ่งกลับ อยู่ก่อน แม่อยากเอนหลังลูก นั่งนานๆ วันทั้งวันตลอนไปตรงนู้นไปตรงนี้เนาะ เนี่ยน้องแซมเขาเล่นลูกอะไรก็ไม่รู้ แม่หญิงก็ไม่รู้จักนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร ของเล่นแบบนี้ เหมือนลูกยางยิงขึ้นไปบนฟ้านะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆหมุนตัวลงมา แบบนี้ค่ะ มีไฟด้วย ซื้อมาเล่น อันละห้าสิบรูปี สนุกเขาละสำหรับชายหาดจูฮูฝั่งโรงแรมรามาดานะคะแม่หญิงก็จะจบไว้ที่ภาพน้องแซม
नहीं नहीं नहीं।
เล่นนะคะ ลูกไฟ คลิปหน้าจะพาไปเดินเล่นแถวหน้าโรงแรมโนโวเทล หาดเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็บรรยากาศจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ก็พาไปให้ดูให้เห็นความแตกต่าง ถึงแม้ว่าเป็นชายหาดเดียวกัน แต่ลูกค้าไม่เหมือนกัน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ